สวัสดีทุกท่าน อ่าเดี๋ยวเอ้ยต้องปิดปิดเสียงท่านปุ๊ก่อนไหนวะท่านปุ๊อยู่นี่
สวัสดี
ปิดเสียงปิดเสียงโอเค ท่านปุ๊ก็ปิดเสียงมาแล้วโอ้โหวันนี้พบกันเช่นเคยครับผม ยี่สิบ up วันนี้มาหลายคนนะผม อ้ายมาสี่คนโหเฮ้ยพี่แม่งมาสี่คนพอดีเลย
พี่ตั้ม
ฮะ
ตั้มเลขอะไรวะ
เลขอะไรเหรอเลขสิบแปด
หาไม่เจอ
สิบแปดสิบเจ็ดแล้ว อะไร
โอเคเจอแล้ว
มีโปรโปรเรื่องของมึง โอเคครับภารกิจเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตามหาคน friendly เราจะหาคน friendly เราจะต้องปลอมตัวไป เฮ้ยปลอมจะปลอมตัวไปหรือจะไปแบบนี้
เราไปให้เล่ากันดีฝ่าถึงจุดหมายวันนี้ฝ่าไหม
เราอยู่ที่นี่เฮ้ยเอาแผนที่มากลางประชุมประชุม อ่าประชุมประชุม เอาแผนที่กลางไปเมืองไหนดี
ไอ้เมืองเนี้ยอยู่ที่ใกล้เซฟบนอ่ะพี่มึงไหนมึงอ่ะ
อ๋อ
น่ามีคนมั้ง
เมืองใกล้ๆเซฟบนนะฮะเราจะมากันเมือง ไทเลอร์สวิตไม่ใช่ละไอ้เหี้ยเมืองอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยไทเลอร์แลนด์อะไรเนี่ยไปเมืองเนี้ย ไปเฮ้ยเดี๋ยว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  ไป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 เราจะไปจุดหมายเราคือเมืองนี้ เพราะว่าเรามาเมืองโผล่ที่นี่มีคนแต่ไม่ friendly เรายิงตายห่าไปแล้ว
เอาเอาแถว พลทหาร
เอาพลทหารจะแถวจะแถวครับผม
เอาแถว
เราต้องเป็นระเบียบโอ้โหเป็นไงไม้จ่าไม้จ่าเป็นไม้ลูกชิ้นนะมีสามอัน
จ่าน้ำนี่จ้า
ไป เราจะไปทางนี้ ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนแม่งเมื่อกี้ก็พาหลงทางมาทิ้งแล้ว โอเคเนี่ยถูกทางวิ่งอย่างเดียวไป เราเริ่มต้นไปจากเมืองนี้กันเลยนะครับผม
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
โชว์วิ่งถอยหลังเลย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวากดไม้นี่โถเดินไม่กดไม้เลย
นี่ไงตายขวาตายอีตายขวาตายว่าแล้ว
ซ้ายขวาซ้าย
ตีกันดีกว่า
ซ้ายขวาฮะ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ต้องตีเราไม่ต้องตีแทงอย่างเดียว แทงกันเองก็ถือว่าพลทหารเสียชีวิตไอ้โอ้โหแม่งดูไม่ทัน โอเคครับผมตามหาคน friendly นะครับผมใน nodrop ครับผม nodrop แม่งยังมีโปรนะครับผม เอ้าเฮ้ยไม่ตายเว้ย ไปไปไป นะครับผมเดี๋ยวเราไป อะไรนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเดี๋ยวไปเจอถึงเมืองนู้นเราค่อยถ่ายต่อ วันนี้พลทหารมาสี่คนนะผม
ข้างหลัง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 
อะไรมีคนกดไหมไหนข้างหลัง
อย่าครับผมอย่าครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
ว่าว่าไงครับ
โอ้ยอย่างนี้ขอสัมภาษณ์ก่อนเลยคุณชื่ออะไรครับผม
สัมภาษณ์อะไรครับผม พี่เลยครับ
ล้อมล้อมล้อม เฮ้ยคุณมีไมค์ไหมเนี่ยโอ้ยคุณพิมพ์อะไรมาอ๋อ
ฮัลโหล
คุณคุณคุณพูดได้ไหมครับ
โหแล้วเราจะคุยกันรู้เรื่องได้ไง
พิมพ์พิมพ์พิมพ์อ๋อครับผมชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อนายพูดเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพิมพ์ โอ้โหกว่ากูจะสื่อสารกับมึงนี่
คุณ ครับผมแล้วแล้วแล้วมาทำอะไรเมืองนี้ครับ
อ่าอ่าเอาให้คุณต่อยผมไหมเนี่ย
เดี๋ยวป้าหามส่งมานะ อ๋อมาฟาร์มได้ไหมผมมาฟาร์ม อ๋อ แล้วแล้วขอถามนะผมเกี่ยวอะไรกับโปวะผมคิดยังไงกับโป
เฮ้ยโอ้โหผมอยากได้อยู่แล้วถ้าคุณให้อ่ะ
อยากได้ครับผม มีของให้ผมนะครับ
โอ้ยโอ้ย โปคุยเอ้ย
อ๋อ โอ้ยโปรเอ้ยครับผมผมผมหนีโปรกันมาเลยครับผมหนีโปรกันมาเล่นเลย ใช่ใช่เลยกาครับผมเลยกาแล้วแล้วมีของอะไรให้ผมเหรอ
อ่ามีของให้ด้วย มาเล่นทำไมที่นี่ อ๋อตอนนี้ผมจัดรายการอยู่ครับผม
เฮ้ยผม ผมได้ของแล้วได้ของแล้ว
อะไรนะ
นี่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 มานี่นี่ของครับผม
เฮ้ยปุ๊แล้วเราว่าไงเราเอาไงปุ๊
ฮะ
เราเอาไง
แจกปะล่ะ
ได้หมดอะ
อ่า ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
ถ่ายอยู่ครับผมถ่ายอยู่ตลอดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยผมทำไมเนี่ย
พวกผมมาแจกของคุณต่อยทำไมอ่ะ
อ่ะผมขอบคุณครับผมผมครับอ่ะไอ้ตั้มแต่เคลียร์พี่
โอเคครับผม อ่าพวกผมแคนยี่สิบอัพครับผมดูดูดูแคนพวกผมไว้นะครับผม วันนี้ผมอยู่ในรายการเจออ่าตามหาคน friendly ใน nodrop นะครับคุณเป็นคนหนึ่งในนั้น ที่เป็นผู้โชคดีนะครับผมที่มาเจอพวกเรา อ่า friendly ผมให้จะมีตู้ดำให้หนึ่งตู้ครับผมสำหรับคน friendly นะครับผมที่ ไม่ก้าวร้าวผมผมเจอแต่คนก้าวร้าวชิบหาย
นะผมก็ยังไงก็อ่ะเก็บตู้ดีนะครับผม โย
ยาทำไมเอายาไปทำไม
นะ
จริงดิ อ่าคุณชื่ออ๋อคุณชื่อกุลโอ้ยให้คุณถามแล้วซ้ำซากอย่างว่ากูเนี่ย โอ้โหเสร็จดูดดูด โอเคครับคุณกุลนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม channel ด้วยนะครับผม ยี่สิบ up Infestation นะครับผม
นะและออกคลิปแล้วนะครับผมคุณ
แป๊บแป๊บนะคืออะไร
คุณออกคลิปนะ
แป๊บนะคืออะไรครับผม มามาคือ อ่ะอะไร โอเค อ้าวอ๋ออาจารย์ปูอยู่นู่น อ่ะโอเคครับผมคุณเป็นผู้โชคดีครับผมเริ่มเริ่มรายการไปเลยครับผมอ่ะแจกครับผม อ้าวเทรดผมดิ
เทนะผมเทของเลยเทของเลย
แล้วจะกดออกทำไม โอเคคุณคุณผู้โชคดีครับคุณกุลนะครับผมคุณเย็นเย็นศูนย์ศูนย์เจ็ดแสดงว่าชอบเย็นเย็นน่าดูส่งฝาอิชิตันจะได้เบนซ์นะผมแบ่งผมสักล้านหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับผมโอ้โหเป็นไงครับผู้โชคดีของเราครับผมคุณกุลเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึง
โอเคครับผม
โอ้โห โอเคเรียบร้อยชิบหายคุณเป็นผู้โชคดี คุณได้ตู้ไปแล้วขอชีวิตคุณโอเคขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับผม โอเคเจอกันครับผมบ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายไปแล้วครับผม อ้าวให้มันดิสไปแล้วเนี่ยมันพิมพ์ได้ไงวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ยิงคอยมันพามันไปหรอ
เฮ้ยไม่คอยแล้วอ่าไอ้ซุ่มโผล่มายิงทิ้ง <laughs> เฮ้ยสรุป สรุปอ้าวเฮ้ยมันถามว่าแคนอะไรอ่ะโอ้โหอะไรวะ อ่าพิมพ์พิมพ์ จะไปสับตะไคร้จะไปสับตะไคร้โอ้ขอบคุณครับผมสับตะไคร้ ยังไงสับ
ถ่ายรูปเฮ้ยมันมันคือมันต้องมีมีถ่ายรูปดิ
โอ้ก็อาจารย์ปุ๊เนี่ยรีบก็บอกกำลังจะให้มันถือตู้โชว์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแล้วค่อยยิงงูยังไม่ทันทำอะไรเลยหงายท้องไปแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวถึงเมืองหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม ถ้าถ่ายถ้าถ่ายไปตลอดทางนี่คงจะโอ้โหท่านผู้ชมคงจะรำคาญนะดูไอ้พวกนี้มึงเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> โอเคครับเราก็ได้ระหกระเหเร่ร่อนกันมามาจนถึงถึงที่ไหนวะเนี่ยปุ๊
เมืองบนนะ
เมืองไอเนี้ยไอที่มันมีอุโมงค์เนี่ยมันคือเมืองอะไรสักอย่างมันมีร่องรอยของคนอยู่เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ฝีมือเรานะครับมันเป็นฝีมือของใครไม่รู้
วง
แต่ไอสองอันนี้คือฝีมือเราครับผม เราไม่เจอผู้ที่ friendly นะครับผมอ่าเซิร์ฟเมื่อกี้นี้ต้องขออภัยด้วยครับพอดีบวกกันมันไปหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ไว้ให้ดูนะครับผมยับกันเลยทีเดียว ไม่ให้ยับได้ไงครับผมสองต่อสี่ครับผมยับแน่นอนครับ แหมมีการตีคุณปุ๊แล้วก็เอาเพื่อนมายิงครับผม
อะไรนะผมแค่หนึ่งตัวละครคุณทำขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> แค่สองลุมหนึ่งก็แย่แล้วนะแม่งสี่ลุมสองก็มันจังเลย โอเค อะไรนะเรามาลองกันเลยครับผมอันนี้อาวุธอันนี้โอ้โหอะไรนะเขาเรียกไม้ลูกชิ้นสามอันกับ เลเซอร์เบด มาลองดูกันว่าไอโล่เนี้ย ยังไงนะใครจะตีอะไรพัง
เอาตั้งก่อนดิ
เอ้ยว่าจะตีกี่ทีโอเคเอาสามหัวก่อนเลยสามหัวก่อนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าทีพี่
เก้าทีเก้าทีกับสิบเอ็ดที
ตั้ม พี่ตั้มมาละครทีอะพี่มา
ฮะโห
คนที
เอางั้นเลยเหรอ หนึ่งสองสาม โอ้โหแม่งมีซ้ำด้วยโอ้อะไรวะกำลังจะดูว่ามันเลือดยุบขนาดไหนโอ้ย
รอดรอด รอดรอด
เป็นไงเมื่อกี้เลือดยุบแค่ไหน
ถึงไอ้นี่เรียกว่าถึงแข้งนะแข้ง
โอ้ยถือว่าแรงใช้ได้อยู่ เฮ้ยแสดงว่าเท่ากันเลยดิ หรือเป็นที่เกาะวะปุ๊ใส่เกาะอะไรอะ
กสว่านด้วย
สวัสด สวัสดมันเวลอะไรวะ อ้าวโหยังอัดอยู่เลยตายแล้วรอตาย
ขอทีว่าว่า เอาว่าเอาว่า เอาว่าเอาว่าเฮ้ยเอาว่าเอาว่า เอาว่าเอาว่า
No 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 no
ขอทีว่า รู้จักจับแบบไซเบสป่ะ
เอา
รู้จักป่ะ
โอ้ย
อ่ะ รู้จักจับแบบไซเบสเปล่า
แจกได้อยู่อ่ะ แต่ ต้องขอสักสองร้อยแล้วกัน <laughs> หาให้หาง่ายๆแล้วอ้าวเฮ้ยนี่ทางไหนเนี่ยกูเกิดตรงไหนของโลกวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยฟันผีไม่โดนไอ้สัตว์
เฮ้ย กูเกิดตรงไหนเนี่ย แล้วลูกศรแคนก็ไม่อยู่อ่ะลูกศรแคนก็ไม่มีอ่ะ
ฮะ นู้นมันเกิดข้างหลังพี่
ข้างหลังไหนวะ
ข้างหลังเมือง
สอนลูกศรแคนก็ไม่ขึ้น
กดแมปดูดิ
กดดูแล้วกดดูแล้ว
นี่ใกล้ๆเนี่ย
รู้แล้ว แต่ลูกศรแคนมันไม่ขึ้นไง
ก็มันไกลไงพี่
เฮ้ยไกลเหรอเห็นใกล้ๆเอง โอ้ โอเค งั้นคลิปเราก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ยังเหลือตู้อยู่นะ หาที่แจกมาได้เจอแต่คนไม่จริงใจครับผม
อยากเจอคนจริงใจละมี่ไหมแถวนี้
อา ชื่อตัวละครที่ผมจำชื่อตัวละครได้แค่ตัวเดียวอ่ะ เอ แอล เค สามสี่ใช่ไหม หรือสี่สาม
ไม่เหรอ
เอาที่มันไม่จริงใจไงที่มันตีตีจานปุ๊แล้วก็ยิงอ่ะ
อ๋อสามสี่สามสี่พี่
อ่า A L A A อะไรนะ L A K สามสี่
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่ได้เลยครับผม จิตใจ เราเรียกว่าคิดไม่ซื่อนะครับผมโอ้ไม่ได้เรื่องเลย
ครับผม ก็นะผมคิดไม่ซื่อก็ผมก็เลยต้องจัดให้หนึ่งซิงเกิลนะครับผมแบบว่ายาวๆไปเลยคือเขา
ซิงเกิลครับผม นะ
ผมว่าต้องต้องเลิกเล่นเกมนี้ไปเลยเดียวเมื่อกี้นะครับผมเกิดมาตายเกิดมาตาย
<laughs> โอ้ถึงกันเละอะ ไม่โหดให้มันรู้ไปครับสี่ต่อสอง
<laughs>
<laughs>
เอามารับแล้วพี่ตั้มมา อ่ะ
อะไรนะ
มารับแล้ว
อะไรนะ
มารับพี่แล้วเนี่ย
ไหนอะเอารถมารับเหรอ
เปล่าเดิน
ไอ้จอมมาถึงแล้ว คราวคราวนี้ก็เดี๋ยวเราอาจจะกลับไปอะไรนะเมืองอะไรนะเมื่อกี้เนี้ยสปริงเกอร์ อาจจะกลับไปสปริงเกอร์นะครับ
เอ้า
แต่คราวนี้จะเป็นห้าต่อสองอาจจะเละกว่าเดิม <laughs> เนี่ยโอ้โหวิ่งมาขนาดนี้แล้ว ยังไม่ยังไม่เจอ โอ้โหแคนยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย รู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะแปลกๆนะครับผม รู้สึกว่าเซิร์ฟนี่จะเน่าๆมากเลยครับผม โอ้โหแย่มากเลย สังคมแบบนี้ เซิร์ฟแบบนี้ เซิร์ฟเถื่อนมันกว่านี้นะตอนนี้ ฝากถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับผม โอ้โห เอาเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เราเซิร์ฟเบส drop เฮ้ย ดูดอะไรกันนะอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่ อยู่คนนะอยู่ตรงไหนกันเนี่ยพวกเราอะ อาตมาก็ไม่เห็นใครเลยอะ
เอ้าไอ้จ่อมมาถึงแล้วอะ ไอ้จ่อมวิ่งมาแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย ไม่เห็นใครเลยจริงๆนะเนี่ย เห็น เห็น เห็นไอ้จ่อมคนเดียวน่ะ
ไม่เห็นจริงไหมตั้ม
ไม่เห็นจริงๆ
เห็นปุ๊บอะ
ไม่เห็น ไม่เห็นใครเลย เห็นไอ้จ่อมคนเดียว แล้วก็ แล้วก็มีผีนอนอยู่ตรงเนี้ยตัวเนี่ย เห็นผีนอนอยู่ตรงเนี้ยตัว อ้าว ไม่เป็นไรตายวะเนี่ย
ผีตบตายพี่
เฮ้ย คนคิวก็ไม่ขึ้นด้วย
ตั้มผีตบตาย
แก้ไขเซิร์ฟหน่อยนะครับผม โอ้โห แย่มากเลย ไม่ไหวเลย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เมื่อกี้ก็ ยิงคนอยู่ดีๆ ติดเสา ไอ้เหี้ยโล่งๆเลย แต่ติดเสางงยิบหาย ปุ๊ยิงไงจัด
เซิร์ฟบัสเซิร์ฟบัส
เซิร์ฟบักทุย โอเคครับผม อ่า ติดตามว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันดี แต่คลิปหน้าผมว่าอาจจะอยู่ที่เมืองนี้นะผม ใครติดตามคลิปนี้ก็ ลองมาอะไรนะ ลองมาอะไรกันดีปุ๊
อ่ะเราเหลือ
เออเหนื่อยใจ เราจะมาทดเราเป็นการทดสอบคนครับผม ทดสอบจิตใจของคนนะผมว่าทุกวันนี้จิตใจคนเรา ถอยหลังลงไปทุกวันครับผม โอเคครับติดตามกันในคลิปหน้าครับผมว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับผม
ไม่เอา อย่ายิงอย่ายิง